สิ่งที่หลาย ๆ คนไม่กล้ารวมถึงตัวเราด้วยในการมาเที่ยวต่างประเทศเลยก็คือการมาคนเดียว และใช่แล้วครับ ครั้งนี้เรามาเที่ยว taiwan คนเดียว เรามาถึงสนามบินเทาหยวนประมาณ7โมงเช้าเผื่อใครมาถึง taiwan ช่วงเช้าเหมือนเราแล้วหาที่เที่ยวอยู่กด save คลิปนี้ไว้ได้เลย พอผ่านตมเอากระเป๋าเรียบร้อยนะครับ เราจะมานั่งรถไฟกัน เพื่อที่จะนั่งไปไทเป Main Station จะขึ้นสีฟ้าหรือว่าขึ้นสีม่วงก็ได้นะทุกคน แต่ว่าเราแนะนำสีม่วงจะเร็วกว่า ด้วยความที่เรามา taiwan คนเดียวนะครับ เราเลยนอนเป็นโฮสเทล ชื่อว่ามีแอนเดอร์1948 แต่ยังเช็คอินไม่ได้นะครับ เราเลยฝากกระเป๋าไว้ แล้วก็เดินมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นมิชลินพิกัดชื่อร้านก็ตามนี้เลย เราสั่งเป็นเมนูขายดีของเขาเลย จะบอกว่าถ้วยใหญ่มากได้เยอะมาก เส้นกับเนื้อเขานุ่มมากแล้วก็หอมน้ำซุปสุดๆ พออิ่มแล้วเราก็เดินมารอรถบัสเพื่อที่จะไปน้ำตกอูไหลต่อ ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีก็ถึงแล้ว คือจะบอกว่ามันสวยมาก อันนี้คือยังไม่ถึงจุดไฮไลท์ที่เป็นน้ำตกนะทุกคน แต่น้ำคือแบบใสสุดๆอะเดินขึ้นมาอีกหน่อยก็จะเจอรถไฟที่จะพาเราไปน้ำตก ใครอยากนั่งรถไฟก็แค่คนละ 50 บาทเท่านั้น นั่งแป๊บเดียวก็ถึงน้ำตกเลย คือของจริงมันอลังการมากทุกคน ถ้ามาช่วงหน้าฝนคือน้ำเยอะกว่านี้มาก ขนาดช่วงนี้น้ำไม่เยอะยังสวยอะถ่ายรูปเสร็จแล้วเราก็มานั่งจิบกาแฟกันต่อ เพื่อเตรียมกลับไปเช็คอินในไทเป ขากลับก็เดินมาขึ้นรถบัสที่เดิมได้เลย พอเช็คอินเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ก็มาเดินเล่นที่ซีเหมินติง Night Market มากินชานมไข่มุกเจ้าดัง คือไข่มุกเขาอร่อยดีนะทุกคน แล้วก็แวะมากินบะหมี่อาจงต่อ คือเอาจริงป้ามันอร่อยกว่าที่เราคิดมาก แต่แอบเหมือนกระเพาะปลานิดนึง ราคาไม่แพงด้วยเผื่อใครอยากลอง คือซีเหมินติง Night Market จะแอบคล้ายสยามบ้านเรา มีทั้งเสื้อผ้าแล้วก็ของกิน เหมือนเป็นจุดเช็คอินที่ต้องมาเดินนะทุกคนเอาวันแรกก็เที่ยวกันแบบหอมปากหอมคอก็พอ เดี๋ยว EP หน้าจะพาไปเที่ยวนอกเมืองกัน